โอ้เดินไปไกลเด้อนี่เด้อ ไกลอยู่ เดินไปไกลเด้อ แต่ไม่เป็นไรเราเดินไปเถอะ คนเยอะอยู่คนคนขายลอตเตอรี่เยอะอยู่ เป็นเป็นหลายแผงอยู่ครับ ครับดูครับมาเต็มเลยครับ รถ
มันก็จะไปตรงกับเลขแอดนะครับบอกว่าเลขนะครับที่ได้มาเนาะนะครับ สี่เก้าเจ็ดนะครับ เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
คนไทยทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ผู้คนเยอะมากนะครับ
ให้คนดูตรงนี้หน่อย เก้าอะไรนะแปดสองแปดบ่ แปดสองแปด
หาสามนะครับ
ไหนเห็นตรงไหนอ่ะ
แปดสองแปดป่ะนะทูบทูบเหรอ
ดูเลยทูบเหรอ
ตัวทางนะ กลับแล้วบ่ไหวแล้ว คนไหล
มือกี่โมชุดนี่
ไอ้เคยแต่ปั๊มปอทอเราตรีไม่เคยเนี่ยมึงจังลุยในชม
ยายน่ารักที่นั่นเอง พึ่ง
โอ้เดินไปไกลเด้อนี่เด้อ ไกลอยู่ เดินไปไกลเด้อ แต่ไม่เป็นไรเราเดินไปเถอะ คนเยอะอยู่คนคนขายลอตเตอรี่เยอะอยู่ เป็นเป็นหลายแผงอยู่ครับ ครับดูครับมาเต็มเลยครับ รถ รถข่าวมาครับ ช่องไหน คนเยอะครับ โอ้มาเรื่อยๆเนี่ย โอ้สะเดาครับสะเดา ดอกสะเดา โอ้สะเดาสะเดา โอ้สะเดา
เอา เอา รถ แล้วก็นม
อยากตื่นเต้นรถ อยากตื่นลงได้เต้นรถ อยากตื่นเต้นรถ
ไปดูแบบนี้มาบ่อยไหมพี่ ไม่ไม่เคยครับ ไม่เคย อันนี้เป็นกี่ครั้งแล้วในการมาดู ครั้งแรกครับการขอหวย
มีตาด้วยโอ้มีตาด้วยเนาะ
โน่ตาหนุ่มเมียนจะ
เมียนจะมอง
เมียนเมือด
เมียนเมือดตี ตายังไงพี่
ตาโตนี่ตะโมนี่ต้องใช้โดประสัดจะนำ ตาโตนี่ต้องรอประสัดจะนำเลย
ประจำวัน